อันนั้นหยิบมาค่ะหนูให้พี่ฟรีค่ะ หยิบมาค่ะ
เฮ้ยไม่ดีมั้ง
ไม่เป็นไรค่ะแล้วกลับมาซื้อหนูใหม่ค่ะ
โอ้แม่ค้าใจดีมากครับ
พี่เอาเป็นหมูหรือเอาเป็นเอ็นคะของแถม เอาเป็นหมูไหมคะ
เอาแล้วแต่แม่ค้าให้เลยครับ
หนูขออนุญาตให้เป็นหมูก็
จะโอ้แม่ค้าใจดีมากเลยครับ
ให้ฟรีค่ะครึ่งกิโล วันนี้ได้
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับปอน Channel นะครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดถึง
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่ตลาดน้ำวัดดอนหวายนะฮะเดี๋ยวเราจะมา ไปเดินเล่นนะครับ ตลาดน้ำจับจ่ายซื้อของกันครับอ่าเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ อ่าตอนนี้ผมเดิน
เป็นเจริญพรนะก่อนที่จะเดินทางเข้าตลาดเดินทางกลับบ้านณศาลาจตุรมุขแห่งนี้มีกองบุญกองกุศลหลากหลายกองบุญมีกองบุญกองกุศลหลากหลายกองกุศลนั้นให้ท่านได้เลือกทำให้ท่านได้เลือกสร้างเสริมดวงชะตาบารมีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาท่านก่อน
มาถึงหน้าตลาดน้ำแล้วนะครับ มีของขายเยอะเลยฮะทุกคน อ่า เดี๋ยวไปชมด้านในกันครับ
ทำพระป่าเพื่อไปจับจ่ายใช้สอยหรือจับจ่ายใช้สอยการแสดงที่เข้าที่ออกอยู่ก่อนจะเดินทางกลับบ้าน
ตรงนี้จะเป็นโซนผลไม้นะฮะมีผลไม้ ขายเพียบเลยทุกคน โอ้ผลไม้เยอะเลยครับ ตรงนี้จะเป็นโซนเหมือนโซนคล้ายๆตลาดเลยฮะ มีผักมีผลไม้ขาย อ่า เป็นลูกตาลก็มีนะฮะน้ำตาลสด เนี่ยฮะลูกตาลสดฮะทุกคน ข้าวหมากโบราณ นี่จะเป็นของแห้งนะครับเป็นดอกเก๊กฮวย สับปะรดกวนครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำตาลโตนดนะฮะน้ำตาลอ้อย ตรงนี้จะเป็นท่าเรือนะครับ นี่ฮะเราก็จะมีแพสำหรับรับประทานอาหารด้วยฮะโอ้คนมาทานอาหารเยอะมากเลยครับ โอ้บรรยากาศ ร่มรื่นมากฮะ น้ำเชี่ยวนะครับวันนี้ นี่ฮะทุกคน ผักครับ ผักพื้นบ้านฮะผักพื้นเมือง ตรงนี้จะเป็นร้านขายขาหมูเยอรมันฮะโอ้น่ากินมากเลยครับ ปลาทอด ไก่ทอดฮะ
ทะเลแบร์ค่ะก็ริมน้ำค่ะ ข้าวมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่ง
แล้วแต่เพนเลยกินร้านไหน
ทะเลแบร์ค่ะ ข้าวมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่ง
เอาละทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านนะฮะร้าน อาหารฮะเดี๋ยวจะมากินข้าวก่อนฮะ อ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆครับ คนเยอะมากเลยฮะทุกคน นี่ฮะชมบรรยากาศ ล่องเรือตามแม่น้ำฮะทุกคน ข้าวหน้าเป็ดครับทุกคน น่าทานมาก มาแล้วครับทุกคน ข้าวหน้าเป็ดนะฮะแล้วก็อันนี้ของ เพนฮะกะเพราไก่ไข่ดาว กะเพราหมูสับฮะจริงๆผมสั่งหมูกรอบนะฮะแต่ว่าเขาน่าจะทำผิดแต่ไม่เป็นไรครับหมูสับก็ก็ได้ฮะ โอเคกินเลยเพน อ่ากินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวเรามาเดินชมตลาดกันต่อครับ ของน่ากินมากเลยทุกคน มีเนื้อแดดเดียวด้วยครับ เพมซื้อเนื้อแดดเดียวไหม กะปิครับ กะปิชุมพร อันนี้จะเป็น ปลาแห้งนะฮะ เป็นปลาแห้งเป็นกะปิเป็นปลาร้า อันนี้เป็นขนมไทยครับ ขนมตาลป้าไข่
ต้องย้ายเสร็จเรียบร้อยมันว่าถึงมันจะลงมา
โอ้ขนมขายเยอะเลยครับทุกคน ปลาแห้งก็มีฮะ นี่จะเป็นเป็ดพะโล้นะครับ เป็ดพะโล้ของดี เมืองนครปฐมฮะเป็ดพะโล้
เจ็ดร้อยพอค่ะลดให้อีกยี่สิบ เอฟห้า ขอให้พวกพี่โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนสวัสดีวันไหลค่ะรอบหน้า โชคดีค่ะ
นี่จะเป็นร้านขายรองเท้าครับ โอ้น่ากินมากฮะแห่กึนกุ้งหอยจอครับ นี่จะเป็นเฉาก๊วยนะครับทุกคน ปลาทูนึ่ง ขนมจีนฮะ
อ่าไปแล้วยี่สิบเก้าตัวสุดท้ายจ้า ยี่สิบเก้าตัวสุดท้ายแล้วนะนายนับถึงเหรอพี่
โอ้คนเยอะมากเลยครับทุกคน มีบ้าบินฮะโอ้น่าทานมาก โทษครับ เอาสามชั้น อืม แล้วแต่ หมูทอดครับทุกคนหมูทอด
ร้อยยี่สิบค่ะ ราคาเท่ากันหมดเลย
แล้วแต่เลย
ไร้มันมีติดมันมีสามชั้นมีซี่โครงค่ะ
อืม กล่องละร้อยยี่ครับ โอ้น่าทานมาก
ข้าวเหนียวเพิ่มได้ไหมคะ ไม่ เอาไหมข้าวเหนียว
อะไร ไม่เอา
ร้อยยี่สิบค่ะ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ออกหวานแล้วก็ไม่มากนะคะลองชิมก่อน
มันเชื่อมฮะ
เอาบัตรประชาชนไป
นี่จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับ แกงก็มีนะฮะแกงหน่อไม้ดอง ขนมปั้นสิบ ยำปลาดุกฟู
เอาไม่เอาเหรอ ห้าบาทแล้วอ่ะ
ต้องเปรี้ยวมึง โอ้ฝรั่งครับทุกคน ถูกมากครับถุงละยี่สิบ แคบหมูฮะ อันนี้เป็นจะเป็นเมี่ยงคำนะครับ น่าทานมาก ปลาส้มฮะ
ในกำนันจุนค่ะ ต้มอร่อยนะจ๊ะ แวะเลยจ้าหวานนี้จ้าไปดีจ้าหมูกรอบค่ะ
นี่จะเป็นหมูกรอบฮะ
หอยดองไม่กองไหมคะ
น่ากินมาก
กรอบนี้น้ำจิ้ม
มายงชิด กล้วยปิ้งฮะ นี่จะเป็นปิ่นโตนะฮะปิ่นโตถ้วยชามโอ้คลาสสิกมากทุกคน สวยมากเลย
ร้อยเดียวร้อยเดียวค่ะ
มีปลาทูครับ
อย่าแย่งกันนะจ๊ะเฮีย
โอ้
บอกลูกค้าอย่าแย่งกัน
ปลาทูแม่กลองเหรอครับ โอ้น่าทานมาก
ขอบคุณค่ะ
รับอะไรครับ
เอานี้
ต้นแกงส้มหน่อไม้ดองพี่เนี่ยแกงคั่วหน่อไม้ดอง
เอาถุง อันนี้แกงเหลืองแกงเหลือง
แกงกะทิหน่อไม้ทองฮะน่าทานมาก
ชูชีปลาช่อนเหลือถุงหนึ่งจ้ะ รับไหมจ๊ะอันนี้พะแนงเนื้อจ้ะพะแนงเนื้อ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทจ้ะ
ถูกมากเลยครับ ครับ ขนมจีบฮะ ของขายเยอะมากเลยนะฮะ น่ากินทั้งนั้นเลยครับทุกคน
มีร้อยค่ะจะไม่เห็นขีดละสามสิบ
แคบหมูฮะ
จ้าแล้วอันไหนคะ เอาห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวชิมหน่อยสิ อย่าทายอย่างเดียวชิมความอร่อยด้วยอ่ะหยิบค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
หยิบหลายๆตัว
ขอบคุณครับ
เอาไหม ห้าสิบไปเนาะ
อืม อืมอร่อย
เคี้ยวเคี้ยว
อร่อยมากครับทุกคน
แค่หมูก็อร่อยนะ
เอาเลยครับขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้แม่ขาใจดี
อยากให้ชิมมากเลยเอาอะไรเพิ่มอีกไหม
<laughs> อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
อ่าร้อยหนึ่งถ้าเล็กน่าจะห้าสิบบาท
อ๋อ
ลองหน่อยลองหน่อยลองลองลองเร็วๆหยิบ
อ่ะลองลองลอง
อ่ะหยิบค่ะหยิบเลยลูกหยิบเลย
อืม
ไม่ต้องกลัว
อร่อยครับ
อันนั้นอบกรอบธรรมดาอันนั้นจะเป็นธรรมดา ส่วนตัวนี้จะปรุงรส
อืม
อ่ะเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวแบมือมากินด้วยกัน
อมเลย
เราจะได้ตัก ที่ปลากรอบๆด้านนี้เลยนะคะบำรุงกระดูกแคลเซียมใหม่ๆค่ะ
น่าทานมากครับ เอานี้ก็ได้
เอาเป็นปรุงรสหรือธรรมดา นะ
เนื้ออย่างละถุง
เอาอย่างละ
เอาเป็นธรรมดาหรือปรุงรสไป
เอาปรุงรสธรรมดา
เพราะเพราะเพราะอันนี้มันปรุงรสปรุงรสนะ
เอาปรุงรส
อ่าทั้งคู่เลยเหรอ
ครับ
อ่ะค่ะ ปลาอร่อยด้านนี้นะคะใหม่ๆเลยค่ะ
อร่อยครับทุกคน
สีแก้วเก็บขาว ร้อยห้าสิบบาท ไม่มีแต่แบงค์ยี่สิบเลย น่ารักที่สุด
<laughs>
เข้ามาชิมปลาได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
สองสี่ห้าค่ะทอนสิบบาท โชคดีนะคะขอบ
ขอบคุณครับ เพนแหนมนี่ก่อน เพน เอาแหนมนี่หน่อย ถุงเท่าไหร่ครับ เอาถุงหนึ่ง แหนมอะไรอะครับ แหนมหมูเนาะโอเค แหนมหมูฮะทุกคนน่าทานมาก เป็ดพะโล้ครับทุกคน เจ้าดัง ขนมเปี๊ยะครับ บะจ่าง โอ้น่าทานมากเลยครับ
แถมลูกหนึ่ง อันนี้สิบกองแปดสิบห้าร้อยร้อยแถมลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแจกค่ะไลฟ์สดอยู่แจกค่ะ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตนะคะคนละลูกเลยค่ะ ที่บ้านหนูทำเองค่ะเพิ่งลวก
ขายยังไงอะครับ
ไม่ขายได้ไหมคะอยากให้ชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงตัวนี้จะเป็น
เดี๋ยวชิมเสร็จแล้วซื้อนะ
ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อหมูล้วนคือตัวนี้ค่ะไม่มีแป้งไม่มีบอแรกไม่ใส่ผงชูรสส่วนตัวนี้ฉันต้องรีบให้ที
<laughs> อืม อืม อร่อยมากครับทุกคนอืม
แล้วเหลือแค่นี้แล้วค่ะ
ทำเองเหรอครับ
ทำเองค่ะเองค่ะที่บ้านหนูมีโรงงานลูกชิ้นหมูค่ะ
อืม อืมครับผม
เอาไว้ทอดไว้ยำช่องฟิตอยู่ได้สองเดือนเลยจ้ะไม่มีสารกันบูดไม่มีสารปนเปื้อนแน่นอน
นี่ฮะ ครับโอเค
ไม่ทราบรับเป็นอะไรดีคะ
อันนี้อะไรอันนี้
อันนั้นรวมค่ะผสมสองร้อยบาทค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นเอ็นล้วนค่ะหนึ่งโลค่ะสามร้อยหกสิบเจ้าค่ะ
หมู
ครึ่งโลหนูขายอยู่ร้อยแปดสิบเจ้าค่ะ
อ๋อ
ช่วงขณะพี่ไลฟ์สดพี่ชอบอะไรพี่เลือกเลยค่ะ เดี๋ยวหนูแจกให้ค่ะ
อันนี้
ผสมไหมคะนี่ โลหนึ่ง
เออผสมก็ได้
อันนั้นหยิบมาหนูให้พี่ฟรีค่ะ หยิบมาค่ะ
เฮ้ยไม่ดีมั้ง
ไม่เป็นไรค่ะแล้วกลับมาซื้อหนูใหม่ค่ะ
<laughs> โอ้แม่ค้าใจดีมากครับ
พี่เอาเป็นหมูหรือเอาเป็นเอ็นคะของแถม เอาเป็นหมูไหมคะ
เอาแล้วแต่แม่ค้าให้เลยครับ
ขออนุญาตให้เป็นหมูไปแล้วกันค่ะ
จะโอ้แม่ค้าใจดีมากเลยครับ
ให้ฟรีค่ะครึ่งกิโล วันนี้เดินทางเหนือใต้ได้ทั้งวันไม่มีเสียแน่นอนค่ะช่องฟิตเก็บได้สองเดือนลวกและเก็บนะคะผ่านน้ำร้อนเก็บได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณค่ะโชคดีร่ำรวยค่ะ
ครับ แวะมาได้นะครับที่ตลาดน้ำดอนหวายชื่อร้านอะไรนะครับ
แวะมาเยอะๆนะ ลูกชิ้น เสี่ยคุณค่ะ
โอเค
ลูกชิ้นหมูเอ็นหมูนะคะฝากร้านด้วยนะคะกดติดตามพี่เขาด้วยค่ะ
ครับ จะ ครับ ขออนุญาตลงขออนุญาตลงช่อง
กดกระดิ่ง
YouTube นะครับขอบคุณครับจ้า
ยินดีค่ะลงได้เลยค่ะให้คนมาอุดหนุนร้านหนูเยอะๆหนูก็ดีใจแล้วค่ะ
จ้า ขอบคุณครับ
เพราะที่บ้านหนูทำเองค่ะ
ครับ
หาเงินเลี้ยงครอบครัวกับผู้ชาย
<laughs> น่ารักมากไหมคะ
สามร้อยหกสิบค่ะคุณพี่จ่ายตังค์แค่โลหนึ่งค่ะอันนี้ฟรีไปเลยค่ะร้อยแปดสิบบาทวันนี้วันเดียว ขออนุญาตส่งข้าวส่งของให้ลูกค้านะ
ขอบคุณครับ
เดินทางกรุณาอย่าตากแดดหรืออย่าไว้ที่อบัที่ร้อนนะคะ
ขอบคุณมากคร บ จ้า
แวะมานะคะ
ไปชมกันต่อครับทุกคน เมื่อกี้เราเจอแม่ค้าลูกชิ้นนะฮะใจดีมากเลยครับ น่ารักมากเลยฮะมาอุดหนุนกันได้นะฮะ สุดยอดเลย อยากเนื้อทอด นี่เนื้อทอดเนี่ย เอาซื้อหมูแล้ว แต่อดกินเลย ไม่ผ่านนะฮะเนื้อทอด อดกินไปตามระเบียบครับทุกคน ไม่ผ่านนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ ผู้จัดการไม่ให้ซื้อ <laughs> นี่เป็ดพะโล้เป็ดย่างครับ น่าทานมาก ปลาต้มเค็ม นี่ไงแหนมเพนเออ ซื้อไปฝากลุงเขา เวลานี้แหละ
ถุงเล็กห้าสิบถุงใหญ่ร้อย
ร้อนเปล่า เดี๋ยวลวก <laughs> ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับจ้า
ได้ค่ะ
นี่ฮะมาอุดหนุนกันได้ฮะ
ร้อยบาทขอบคุณนะคะ
อันนี้ชื่อชื่อปลาอะไรอะครับ
ปันอันนี้ปลาตะเพียนต้มเค็มค่ะ
ขอปลาตะเพียนต้มเค็มอ๋อน่าทานมากเลยฮะ
ค่ะ ด้านนู้นเป็นปลาทูค่ะ
ครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับจ้า ถั่วทอดครับ
เอาน้องยังไม่ได้ไป
ไปดิ ก็เราเพิ่งเดิน หามาเมื่อกี้ไงตรงเนี้ย เออที่เราออกมาจากร้านข้าวไง ขนุนเพชรราชาฮะครึ่งกิโลห้าสิบบาท น่าทานมากเลยทุกคน ปลาทูครับ
สองแพ็คร้อยห้าสิบได้นะจ๊ะ
กล้วยไม้ก็มีขายครับสวยมากเลย ไข่เค็มฮะ โอ้ของเยอะมากเลยครับ นี่จะเป็น วุ้นนะฮะวุ้นเป็ด นี่ฮะ
แวะดูแวะชมก่อนได้นะคะสอบถามได้ค่ะ
มะม่วงเขียวเสวยครับ กระเทียมหัวหอมกะปิ ทุเรียนฮะหมอนทองโอ้โหสวยๆอวบๆน่ากินมากเลยครับ อะโวคาโดก็มีฮะมะเขือเทศราชินี
เราไม่ได้เก่าสี่ห้าวัน
ผักสดๆครับทุกคน ผักสดๆถูกๆฮะถุงยี่สิบบาท นี่จะเป็นน้ำพริกนะฮะ นี่ฮะ มะม่วงครับ มะม่วงสุก สับปะรด
สับปะรดไหมคะสับปะรดเนื้อหวานจ้าสับปะรดหวานหวานเลยค่ะดูแลหวานกรอบเลยนะคะ
ตรงนี้จะเป็นมะม่วงดองนะครับผลไม้ดอง นี่จะเป็น ถ้วยชามนะฮะ ถ้วยชามดินเผา นี่จะเป็นมะเขือเทศราชินีครับ ถุงละยี่สิบ ถูกมาก นี่ฮะ อันชันเหรอ ถุงเท่าไหร่อ่ะ โอ้ถูกมากเลยครับ <laughs> โอเคครับทุกคนครับและนี่ก็คือตลาดน้ำวัดดอนหวายนะครับทุกคนเป็นไงบ้างฮะของขายเยอะเลยครับ อ่าโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ของเราด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงบูชาหลวงพ่อนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเรามาบำเพ็ญบุญเรามาบำเพ็ญกุศลเรามาเพิ่มพูนบุญบารมี